ขอบคุณมากๆนะคะ 3 ล้านดวงใจ ขอบคุณค่ะ ไวเหมือนกันนะได้14 นาทีละไวมาก <laughs> เวลามันไวเนาะ เพราะถ้าเราผ่านแล้วขึ้นสัก20 นาทีเนี่ยสบายเลยเนาะ เวลามันไวนะ แต่หาเวลานี่ขึ้นนานหน่อย ขอบพระคุณมากๆนะคะ 2 ล้านดวงใจ2ไลค์นะคะ โทรศัพท์มันทำงานหนักหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกดอะไรมัน อ๋อ สงสัยมันน่าจะเป็นแสงอาทิตย์นะคะ ลองเอาปกติ ไม่มี ลองดูแสงอาทิตย์สิ ออกไหม อ๋อ มันอยู่ที่ปุ่มที่เรากดตรงนี้นะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณมากๆ 2 ล้านดวงใจ ไลฟ์ทุกวันแบบนี้มันก็ขึ้นอยู่ เวลา ถึงเพื่อนจะเข้าไม่มากมันก็ขึ้นใช้ได้อยู่ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณที่มาให้กำลังใจนะคะ